สวัสดี FC หน่อยเร็วสวัสดีเร็ว สวยสวยสวยเลย
เออ
สวย เออสวย สวยเออ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบนะคะ วันนี้คุณตาคุณยาย จะมาทำอะไรคะ
จะพาช่างมาดูว่าจะทำที่ให้ช้างขัดตัวช้างนะเลยนำพาช่างมาดู
อ้าว อ๋อพาช่างมาดูงานก่อน
พื้นที่แล้วมาดู
จะทำแถวนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
ป้าจะทำแถวๆนี้แหละ
นะคะ แต่คือเราได้เกริ่นไปนะคะว่าเรา ทำเสื้อกวยอาเจียงนะคะเพื่อ เป็นที่ระลึกให้กับพี่พลายศักใบนะคะกำไรนะคะทุกบาทนะคะเราก็จะมาทำที่ขัดตัวช้าง วันนี้เราก็จะมาสอบถามคุณตาคุณยายว่า จะได้เลิกกันวันไหนนะคะเลิกงามยามดี
ได้เลิกไอ้วันพฤหัสสีค่ำ ขึ้นสีค่ำวันพฤหัสวันที่6
อ๋อนะคะคุณยายหาเลิกหายามให้แล้วนะคะคือวันพฤหัสวันที่6จะถึงนี้นะคะพ่อแม่แม่ FC คะ ก็เราจะทำที่ขัดตัวให้กับครอบครัวช้างกวยอาเจียงนะคะ รายได้ที่ทุกท่านสนับสนุนนะคะกำไรนะคะทุกบาทเลยนะคะเราก็จะมาทำที่ขัดตัวช้าง ในวันพฤหัสนี้นะคะ ก็ คะแนนนะคะก็ยังไม่ครบนะคะท่านใดที่อยากจะสนับสนุนเสื้อนะคะก็คือสนับสนุนเสื้อก็เท่ากับสนับสนุนช้างนะคะกำไรทุกบาทเราก็จะมาทำเป็น ที่ขัดตัวช้างเดี๋ยวเรามาสอบถามช่างกันว่า ต้องใช้อะไรบ้างยังไงนะคะ ช่างสวัสดีค่ะช่าง
ครับ ก็
จะมีอะไรบ้างคะ
มี เหล็กนะมีเหล็กมีปูนนี่แหละ
มีปูนมีเหล็ก
ค่ะ
มีทราย มีทราย
มี
ทราย
มี
ทราย
มีหินทุกอย่างแหละ
หิน
อุปกรณ์ของเขา
มีหินมีทรายอุปกรณ์ของ ทำก่อสร้างนี่แหละครับ
ค่ะ งบประมาณในการทำนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
เรา
ประมาณนะคะคร่าวๆก่อน
ก็เขาเข้าก็เรา12,000 13,000เนี่ย
อ๋อรวมค่าช่างแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้รวมยังไม่ได้รวมค่าช่างก็ เลยนั้นไปสัก
อ๋อโอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน
ค่าอุปกรณ์เนี่ย ประมาณนั้นค่าอุปกรณ์เนี่ย
อุปกรณ์เนี่ย
แต่ลูกค้าจ้างค่าอะไรไปอีกก็อีกประมาณเท่าไหร่ละ
มีก็ไม่เคยเหมาตัวนี้ก็แล้วเรา
หมื่น
15,000บ่
เออ14,000 15,000
14,000 15,000นี่แหละ
ประมาณนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ เราก็จะได้เลิกทำที่ขัดตัวช้างนะคะ ในวันพฤหัสนี้ งบประมาณก็อยู่ประมาณไม่เกินนะคะ ไม่เกิน 15,000 คะแนนนะคะ เราก็จะเริ่ม ซื้อของมาไว้ใช่ไหมคะคุณแม่
ถ้าช่างเขามาดูอย่างนี้ก็เขาวัดให้ก็จะได้ไปสั่งของบางส่วนมาไว้
ใกล้บ้าน ใกล้วันก่อนครับ
ถ้าช่างเขาวัดให้ก็จะได้ซื้อบางส่วนแล้วก็ซื้อมาไว้
เราก็จะเตรียมอุปกรณ์เลยใช่ไหมคะคุณแม่
ขุดมาวันแรกก็ต้องขุดหลุมก่อนเลย
เออแล้วแต่ช่างเขาจะทำ
มา
นะคะ
แต่ถ้าช่างเขาไม่มาวัดไม่มาประเมินพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะ
ขุดหลุมเสร็จก็ซื้อมาอะไรเลย
ซื้อเท่าไหร่ถูกหรือจะทำยังไงจะถูกก็เลยให้ช่างเขามาดูให้
ค่ะ มาประเมินใช่ไหมคะ
มาประเมินมาดู
ต้องซื้อปูนกี่ถุงซื้อทราย
นั่นแหละให้ช่างเขา
ซื้อหินอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
เขียนรายการให้ก็ค่อยสั่งมา
ค่ะ
ช่างเขาว่าประมาณ11,000 12,000ก่อนก็เลย รู้แล้วรายละเอียดว่าช่างเขาพูดออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง
ค่ะ
ช่างก็เขียนรายละเอียดให้ก็สั่ง
เซฟหน่อยเพื่อไม่ได้หมดเยอะเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำกันวันที่ 6 นี้นะคะก็หลังจากช่างมาประเมินดูแล้วเราก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ บางส่วนไว้ก่อนใช่ไหมคะคุณยาย
จ้า
ค่ะแล้วก็จะเตรียมนะคะ ก็ ฝากถึงทุกท่านนะคะ ฝากสนับสนุนนะคะเสื้อสวยๆจากช่องกวยเจียงด้วยนะคะ
ก็ยิ่งมา ชิวเดียว ถึงมันเลยจริงๆ
รายได้นะคะเราก็จะมาทำที่ขัดตัวให้กับช้างนะคะ
จะเต้จะลง เจเลยเด้
ก็ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะสำหรับที่ท่านใดที่สนับสนุนเราแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
จริงชิวอ่ะ มี
ตอนนี้พี่แก้วเป็นยังไงคุณพ่อ
นะ
ตอนนี้พี่แก้วเราเป็นยังไงใกล้จะหายตกมันหรือยัง
ยังเลยนี่
ก็ไม่เห็นออกนะตอนเช้านะ
ยังเลยยังคึกอยู่
ดูยังแบบ
เออ
ตรงมัน
ดูแบบยั
โอ้หลักโมบีบแล้ว
งสายตาแข็งๆอยู่นะคุณพ่อเนาะ ก็ต้องดู
ไปเรื่อยๆ
ทุกๆวันนะคะแต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยออกเหมือนช่วงแรกๆแล้วเนาะ
อืม
นะคะพี่แก้วครอบครัวกวยเจียงเราจะได้มีที่ขัดตัวช้างแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะหรือท่านใดที่ อยากจะ สนับสนุนครอบครัวเราก็ มีเสื้อนะคะ สนับสนุนเสื้อของเราได้มีหลายสี หลายสีนะคะมีแบบเดียวนะคะแต่ว่า ลวดลายมีแบบเดียวแต่ว่ามีหลายสีเป็นแขนยาว
มันจะเตะ
แขนสั้นนะคะก็สนับสนุนกันได้นะคะ
ตีเร็วสวัสดีเร็ว
ได้
สวยสวยสวยเลย
เอ
สวย
อ
เออสวย สวยเออ
ก็ตกมันอยู่นะคะแต่ว่าพี่ผายแก้วก็ยังเชื่อฟังนะคะ เชื่อฟัง คำสั่งจากคุณตานะคะ บอกให้สวัสดีก็สวัสดีนะคะพี่แก้วต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคะแนนนะคะที่สนับสนุนเสื้อของเรานะคะ ได้เสื้อสวยๆไปใส่นะคะแล้วก็ได้ ช่วยเหลือช้างไปในตัวด้วยนะคะฝากทุกท่านสนับสนุนเสื้อเราได้นะคะ ท่านใดที่ อยากจะสั่งจองก็สั่งกันมาได้นะคะทุกท่าน ยินดีนะคะยินดี เสื้อยังมี หลายแบบนะคะหลายสี สอบถามทาง ID Line แม่ควานได้นะคะ ที่เบอร์ 0980963926 ค่ะ
โอ้
นี่นะคะ
ใน
เราจะทำแบบนี้นะคะทุกท่าน จะทำเป็นที่ขัดตัวช้างแบบนี้ เหมือนบ้านพ่อไม้นะคะบ้านพ่อใหญ่สีทับไทย นี่นะคะ อุปกรณ์อะไรก็จะมีปูน มีอะไรบ้างนะคะช่างมีปูน
มีปูนมีหินมีทรายมีเหล็ก
นะคะเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะวันที่6นี้นะคะวันที่6 มกราเราก็ได้เลิกดีนะคะคุณตาคุณยายหาเลิกดีมาให้เรานะคะคือวันที่6นี้นะคะเราก็จะทำเป็นที่ขัดตัวช้างนะคะกำไรทุกบาทนะคะเราก็จะมาทำแบบนี้เลย ให้ช้างครอบครัวกวยเจียงนะคะได้ ไว้ขัดตัว อาบน้ำนะคะ ออกเดินนะคะจะได้ขัดตัวสบายๆตัวนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้บอกคุณปู่ แบบนี้เลยเนาะ
เอาเล็กกว่านี้นิดนึง
ฮะ
นี่ไง เดี๋ยวรอดูวันนั้นแหละว่าจะเอาแบบไหน ก็อยู่ในประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะทำกันประมาณนี้นะคะทุกท่าน
ไม่ใหญ่กว่านี้หรอกแต่ก็อยู่ประมาณนี้แหละ
เป็นที่ขัดตัวช้างนะคะ
บางคนก็เล็กกว่านี้นิดนึงหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะไปดูลองดู
ปกติก่อนหน้านี้เราจะขัดกับต้นไม้นะคะเพราะว่า
ต้นไม้ก็หักหมดแล้วนั่นก็เลยอยากได้กับเขาอย่างนี้กับเขาบ้างก็เลย
ต้นไม้หักหมดแล้ว ก็อยากจะมีแบบนี้บ้างนะคะ
อยากเชิญชวนแม่ FC หรือถ้าคนไหน อยากช่วยเหลือช้างก็
สนับสนุนเป็นเสื้อเนาะคุณแม่
เป็นเสื้อได้ใส่เสื้อด้วยแล้วก็ได้ทำบุญกับช้างด้วย
ค่ะ สนับสนุนเสื้อก็ได้นะคะหรือจะเป็น
กำไรจากไอ้
วัตถุมงคลจากช้างก็ได้เพราะว่า
เสื้อ เราก็เลยมาทำกับเขาบ้างอยากได้เหมือนเขา
แม่ควานขายอยู่นะคะ ท่านใดอยากจะบูชาวัตถุมงคล หรือว่าเสื้อสวยๆจากช่องกัวเจียงนะคะก็สนับสนุนกันมาได้ค่ะ
มันเรื่องวิธีเตือนใจไม่รู้กี่อย่าง
เอานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือ แล้วก็จะทำที่ขัดตัวช้างนะคะในวันที่ 6 มกรานี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะสนับสนุนเสื้อเราได้นะคะเสื้อที่สวยจากช่องกวยเจียงนะคะ มีหลายแบบหลายสี หรือจะเป็นวัตถุมงคลจากช้างก็ได้นะคะ กำไรจากการขายเสื้อเราก็จะมาซื้ออาหารช้างนะคะแล้วก็ทำเป็นที่ขัดตัวช้างฝากทุกท่านสนับสนุนเราด้วยนะคะ
อยากกินอะไร
สำหรับคลิปนี้นะคะฝากทุกท่านกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆกันต่อไป ฝากคุณยาย พูดอะไรถึงแม่แม่ FC หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ ปีเก่าก็ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ขออวยพรให้แม่ FC พ่อ FC ทุกทุกท่านนะ ปีเก่าผ่านไปอะไรดีๆ อะไร ไม่ดีก็เอาทิ้งกลับไปกับปีเก่า ปีใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตทำการกิจการอันใดขอให้ FC ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปโชคดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจากใจช่องกวยเจียงค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่